เอาละตอนนี้พวกเราเจอโถส้วม ทราบแล้วเปลี่ยน โถส้วมนี่มันอะไรกันเฮ้ย
สวัสดี
นี่มันใครเนี่ย
แกเป็นใครเดียแต่ไม่ต้องห่วงฉันจะกินแก
เฮ้ย งั้น ฉันต้องใช้มีดนี่แล้วสินะ
เข้ามาใกล้ๆสิ
หยุดอย่าขยับตัว เกือบไปแล้วไง ละตรงนั้นไม่มีโถส้วมตรงนี้ไม่มีเอ๊ะนั่นโถส้วมนี่นะ
สวัสดีไอ้พวกคาเมล่าฮ่าพวกแกจะใช้ไม้ไหนในการจัดการพวกเราเว้ยเอ้ยนั่นมันเฮลิคอปเตอร์นี่นะ
พูดมากนะแกงั้นก็รับ
อืมแก
ระเบิดนี่ไปหน่อยนะไอ้โถส้วม
จะทำอะไรได้ไหลเฮลิคอปเตอร์
เอาละหมดหน้าที่ฉันละไปดีกว่า ควันวับอะไรนั่นน่ะ นั่นมันทีวีแมนกับคอมพิวเตอร์นี่นะ
สวัสดีฉันทีวีแมน นี่คอมพิวเตอร์แมนมอบเลนส์กล้องให้เขาสิ
ก็ได้งั้นนายรับนี่ไปซะเลนส์กล้องอย่างนั้นเหรอ ขอบคุณมากเลยนะครับเอาละตรงนี้
ใส่มันเลย
เอาละมาใส่ก่อน
งั้นพวกเราก็ต้องขอตัวไปก่อนนะ ลาก่อน
เคลื่อนกำลังพลต่อไป เพื่อไปจุดด้านหน้าเลยเร็ว
ได้เวลาตายของแกแล้วล่ะ เอ๊ะอะไรวะได้ล่ะเฮ้ยอะไรอย่านะวะ
สวัสดีคาเมล่าแมนใช่ไหมล่ะยินดีที่ได้รู้จักล่ะ เอาล่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่แน่ แกนี่มันกระจอกจริงๆเลยนะ
ถ้างั้น ฉันจะจัดการแกก็แล้วกันล่ะ
แกโดนพวกเราฆ่าแน่นอ
ตายไปซะ
นอะไรนะ
จบสิ้นสักทีนะพวกแก เอาละ
เนี่ย
เอ๊ะโถส้วมที่ไหนอีกเนี่ย
ตายไปซะเถอะแกนะโอ้ยเอ้ยไม่นะอย่าคิดจะทำอะไรของแก
เฮ้ย มาจังหวะพอดี ตายไปซะแก รับดีไป เอาละตายได้แล้วนะแกนะ เฮ้ย โชคดีนะ
ฉันจะจัดการแก
ไอ้ปืนใหญ่เลยจัดการได้เลย
ฮ่าฮ่าแกไม่ทันจัดการฉันหรอก
รับนี่ไป
คิดว่าแค่นี้จะจัดการฉันได้ก็เหรอเอ๊ะเสียงอะไรน่ะ
ฉันจะมาจัดการพวกคาเมล่า
หัวหน้าฉันมาแล้วถึงเวลาตายของแกแล้วล่ะ
เอาละถึงเวลาตายของแกแล้ว โอ้อ้อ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 ตายไปหมดพวกคาเมล่าแม
ไปหาจัดการฝั่งนี้ดีกว่า
น นี่รับไป
เอาละ
วันนี้วันสองเราเจอโถส้วม
แก กล้ายังไงมาบินไปไปไป
บินเนี่ย แตกไปซะเหอะ
ไอ้ประยุทธ์เอ้ย
เออ เสียงอะไรนะ
แกมันก็ไม่ได้แค่ประยุทธ์คนหนึ่งแน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยตายไปซะ เลย
บ้าเอ้ยนี่แหละรับไป
โอ้ ยคิดว่าเลเซอร์แค่นี้จะทำอะไรฉันได้อย่างนั้นเหรอ
โอ้
นี่แน่
ยช่วยไม่ได้
เฮ้ย
น้อยแต่แก เฮ้ยไม่อยู่ใครอยู่ก็อยู่ไป